โอ้เธอ มื้อค่ำวันนี้ก็เกเฮาคาเฟ่จ้าเธอ นี่จ้าเธอ นี่ค่ะ เริ่มต้นด้วยขนมปังนะจ๊ะ กับเนยจ้ะเธอ เป็นคนชอบกินขนมปังกับเนยที่สุด แล้วต้องใส่เกลือนะจ๊ะเธอ ไม่พอ นี่จ้าเธอ นี่เนยเอาของคนอื่นมากินอีกจ้ะ เพราะคนอื่นเขาไม่กินเนยจ้ะ และหลังจากนั้นไม่พอจ้ะเธอ นี่จ้ะ ทุกครั้งมาฉันต้องกินนี่เลยเธอ ยำลูกชิ้นเธอ นี่เธอมันอร่อยมาก ลูกชิ้นยำของเกฮาวเขาอร่อยเลย นี่คือปีกไก่ทอด ฉันพูดได้เลยว่าปีกไก่ทอดน้ำปลาเขาอร่อยมาก เขาเป็นเจ้าแรกนะ ฉันว่าในเมืองไทยเนี่ยที่ทำอย่างเงี้ย ฉันเห็นแล้ว โอ้โห อร่อยมาก กินมาเธอ ฉันว่ามากกว่า 20 ปีแล้วอะ ฉันอะกินมาเนี้ย อร่อยมากเธอ แต่ร้อน ชื่นใจมากเธอ เธอบอกเลยคิดอะไรไม่ออกให้มากินที่นี่จ้ะเธอ และนี่คือ เธอบอกเลย ก๋วยเตี๋ยวห่อหมูสับที่สุด บางทีอาหารง่ายๆ ก็กินง่ายๆนะเธอ แล้วเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่เข้าไปในผัก เธอ แล้วหลังจากนั้นก็นี่จ้ะเธอ ตักหมูใส่เข้าไปนะ หมูสับใส่เข้าไป นี่จ้า หมูสับใส่เข้าไป ตามด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบเป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเธอ ไทยๆ เธอ กินเข้าไปเธอ ดูสิ อ่ะ ยังไม่ได้กินจ้ะ <laughs> เธอ นี่ค่ะกำลังจะเข้าปาก เธอ ปกติถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปฉันเข้าไปทั้งคำทั้งคำแล้วนะจ๊ะ แต่วันนี้ฉันแบบว่าเกรงใจพวกเธอจ้ะ เลยต้องดูเรียบร้อยหน่อยหนึ่งเธอ อร่อยมากเธอ อันนี้คือที่สุดเหมือนกัน ข้าวผัดเบคอนเธอ ฉันรักมาก น้ำซุปเขาอร่อยมาก เป็นน้ำซุปหมูสับ เธอ นี่พริกน้ำปลา ต้องบีบมะนาวเธอ บีบมะนาวใส่เข้าไปเธอ นี่คือแบบที่สุด หลังจากนั้นเธอจ๋า นี่ เธอ เราต้องกินกันแบบ มันเป็นอาหารง่ายมากเลย เหมือนแบบแม่ทำให้กินตอนเป็นเด็กอะเธอ เนี่ยเธอดูสิ ข้าวผัดเบคอนเธอ กินกับพริกน้ำปลา เธอ กลืนน้ำลายอีกแล้วเธอ นี่ค่ะ แล้วเธอดูควันที่ยังฉุยอยู่เลยเธอ กินด้วยเบคอน เธอดูเบคอนนี่ กินเล่นๆ เลยจ้ะ กินเข้าไปเธอ มันอร่อยมากอะเธอ ข้าวผัดเบคอนที่นี่อะ คือเกฮาวเขาทำอร่อยจริงๆ อร่อยมากเธอ เกฮาวคาเฟ่ แล้วมีสลัดด้วยเธอ สลัดอกไก่นะจ๊ะเธอ บอกเลยนะจ๊ะเธอ นี่ชื่นใจมากเธอ ใครที่สายเฮลตี้ก็ต้องกินอันนี้นะเธอนะ อร่อยจริงๆ และอย่าลืมนะจ๊ะเธอ มากินจ้ะเธอ บ๊ายบาย <laughs>